สวัสดีครับ ผม MyMusic Gamer นะครับ เข้าเกมมาวันนี้ สกิน Butterfly กลับมานะครับ เป็นสกินของจอมกระบี่วิหกเพลิงนะครับ เริ่มต้น 9 คูปองนะครับ เป็นสกินระดับ Mythic นะครับ ไปดูกิจกรรมกันเลยครับ นี่คือกิจกรรม Butterfly นะครับ ก็มาเลือกรางวัลเพิ่ม 3 รางวัลนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเลือกซ้ำนี่มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับ ใน 3 สกินนี้ เล่นครั้งแรก 9 คูปองนะครับ เล่น 5 ครั้ง 125 คูปองนะครับ แต่ถ้าเพิ่มโอกาส เล่นครั้งแรก 39 คูปองนะครับ เล่น 5 ครั้ง 355 คูปองนะครับ สามารถเอาขนนก ไปแลกเป็นสกินได้นะครับ หรือว่าแลกเป็นเล่น 5 ครั้งได้นะครับ นี่ครับ สกินแพงๆก็จะใช้เยอะหน่อยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมไปละ
Or will you fucking fight back?